ยินดีต้อนรับกลับสู่รายการของเพื่อนคู่ใจสายยานยนต์ของคุณอีกครั้ง วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกถึงรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด REXXON ปี 2026 รถที่กำลังเป็นที่จับตามองในตลาดทั่วโลก ไม่ว่าคุณจะเป็นคนรักเทคโนโลยี นักขับที่หลงใหลในสมรรถนะหรือคนที่ชื่นชอบดีไซน์โฉบเฉี่ยวพร้อมสมองที่ชาญฉลาดอยู่ภายใน REXXON ปี 2026 คือรถที่คุณไม่ควรมองข้าม และนี่คือ Drive Vision ที่จะพาคุณไปรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับสุดยอดนวัตกรรมคันนี้ เริ่มจากสิ่งแรกที่ทุกคนสังเกตได้ทันที นั่นคือการออกแบบ REXXON ปี 2026 ได้รับการปรับแต่งทุกมุมเพื่อให้ดูหรูหราและดุดันในเวลาเดียวกัน รูปทรงที่ออกแบบมาอย่างแอโรไดนามิกไม่เพียงแค่สวยงาม แต่ยังช่วยลดแรงต้านอากาศได้ดีอีกด้วย ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้า LED ที่เชื่อมต่อถึงกันเพิ่มเอกลักษณ์และความล้ำสมัยกระจังหน้าที่ปรับตามการไหลของอากาศช่วยในการระบายความร้อนให้กับเครื่องยนต์และเพิ่มเสถียรภาพขณะขับขี่ มองด้านข้างจะเห็นเส้นสายที่เฉียบคมพาดผ่านประตู เพิ่มความรู้สึกเคลื่อนไหวแม้ในขณะจอด มือจับประตูแบบฝังเรียบเนียนไปกับตัวถังโผล่ออกมาเมื่อมีผู้ใช้งานเพื่อเพิ่มความลื่นไหลของอากาศและความงดงาม ด้านท้ายของรถโดดเด่นด้วยไฟท้ายแบบแถบเดียวและสปอยเลอร์หลังที่สามารถยกตัวอัตโนมัติเมื่อขับที่ความเร็วสูง เพื่อเสริมแรงกดลงพื้น ใต้ฝากระโปรง REXXON 2026 มีขุมพลังให้เลือกถึง 3 แบบรุ่นพื้นฐานมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2.5 ลิตรให้กำลัง 270 แรงม้าแรงบิด 310 ปอนด์ฟุตรุ่นกลางเป็นไฮบริดที่ผสานเครื่องยนต์เทอร์โบกับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ ให้พละกำลังรวม 390 แรงม้าอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน 4.7 วินาที ส่วนรุ่นสูงสุดเป็นระบบไฟฟ้าล้วน มอเตอร์คู่ขับเคลื่อน 4 ล้อให้กำลังรวม 520 แรงม้าเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียง 3.2 วินาที รุ่นไฟฟ้าสามารถวิ่งได้ใกล้ถึง 660 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งตามมาตรฐาน WLTP รองรับระบบชาร์จเร็ว DC ที่สามารถชาร์จจาก 10%ถึง 80%ได้ภายในเวลาเพียง 28 นาทีอีกทั้ง REXXON ยังมีเครือข่ายสถานีชาร์จเฉพาะของตนเองที่ผสานเข้ากับระบบนำทางภายในรถอย่างชาญฉลาด ภายในห้องโดยสาร REXXON ได้ยกระดับความหรูหราและไฮเทคอย่างเต็มรูปแบบ แผงคอนโซลหุ้มด้วยวัสดุสัมผัสนุ่ม มีไฟสร้างบรรยากาศที่ปรับได้ตามใจ พร้อมหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาที่ทอดยาวเกือบตลอดแนวรถ เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ปรับไฟฟ้าได้ถึง 16 ทิศทางพร้อมระบบระบายอากาศฮีเตอร์และนวดในรุ่นท็อป ใจกลางของห้องโดยสารคือหน้าจอโค้ง OLED ขนาด 17.8 นิ้วที่เชื่อมต่อกับหน้าปัดดิจิทัล กลายเป็นศูนย์ควบคุมทุกฟังก์ชันของรถ ไม่ว่าจะเป็นระบบนำทางระบบปรับอากาศความบันเทิง และข้อมูลสมรรถนะเรียลไทม์ระบบอินโฟเทนเมนต์ของ REXXON ใช้ซอฟต์แวร์ REXXON OS Generation 4 ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายสั่งงานด้วยเสียงและควบคุมผ่านการมองด้วยตา ผู้โดยสารด้านหลังมีหน้าจอขนาด 8 นิ้วพร้อมระบบปรับอากาศแยกอิสระเบาะปรับอุณหภูมิและระบบความบันเทิงในตัว REXXON ยังมาพร้อมโมเด็ม 5G ที่ช่วยให้ทุกคนภายในเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตระดับ high speed ใช้ประชุมทางวิดีโอหรือดูสตรีมมิ่งได้แบบลื่นไหล ระบบเสียงจากลำโพง 20 จุดแบรนด์ Harman and Walk ได้รับการปรับจูนมาโดยเฉพาะกับห้องโดยสารของ REXXON ให้เสียงที่ชัดใสทุกระดับความถี่ ระบบจะปรับเสียงอัตโนมัติเพื่อกลบเสียงรบกวนจากถนน ระบบความปลอดภัยและผู้ช่วยขับขี่ก็จัดเต็มด้วยแพ็กเกจ REXXON Sense ที่ประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติพร้อมรักษาเลน การเตือนจุดอับสายตากล้องรอบคันแบบ 360 องศาการเตือนการชนด้านหน้าและเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน และโหมดขับขี่กึ่งอัตโนมัติรุ่นใหม่ ที่ให้คุณขับมือเปล่าได้บนทางหลวงที่รองรับ พร้อมอัปเดตผ่านระบบออนไลน์ ฟีเจอร์ใหม่อีกอย่างคือระบบยืนยันตัวตนด้วยไบโอเมตริก ผู้ขับสามารถปลดล็อกและสตาร์ทรถด้วยลายนิ้วมือหรือการสแกนใบหน้า ซึ่งฝังอยู่ที่เสากลางและคอนโซลกลาง ระบบจะโหลดโปรไฟล์ผู้ขับทันทีปรับเบาะอุณหภูมิกระจกและโหมดขับขี่ตามที่คุณตั้งไว้ ช่วงล่างใหม่แบบ Dynamic Ride Pro ปรับตัวตามสภาพถนนได้อัตโนมัติทุกเสี้ยววินาที ให้ความนุ่มนวลในเมืองและมั่นคงบนถนนคดเคี้ยว พวงมาลัยไฟฟ้าแปรผันตามความเร็วช่วยให้ควบคุมได้ง่ายขึ้นในทุกสถานการณ์ พื้นที่เก็บของก็ได้รับการออกแบบใหม่ รุ่นน้ำมันและไฮบริดมีพื้นที่ท้ายรถ 552 ลิตร ส่วนรุ่นไฟฟ้ามีมากถึง 635 ลิตร พร้อมช่องเก็บของด้านหน้าอีก 122 ลิตร เบาะหลังพับแบนได้แบบเศษ 60/40 ขยายพื้นที่ได้ตามต้องการ นอกจากนี้ยังมีหลังคา smart glass ที่ปรับระดับความเข้มได้ตามแสงแดด หรือเลือกความทึบได้ด้วยตัวเอง ในรุ่นไฟฟ้ายังทำหน้าที่เป็นแผงโซลาร์เซลล์เล็กๆ ที่ช่วยชาร์จอุปกรณ์เสริมต่างๆ ภายในรถอีกด้วย สีตัวถังรุ่นใหม่ของ REXXON ใช้เทคโนโลยีเคลือบผิวแบบนาโนเซรามิก ที่สามารถซ่อมแซมรอยขีดข่วนเล็กๆ ได้เองเมื่อโดนความร้อนหรือแสงแดด สีที่ได้รับความนิยมได้แก่สีแดง Crimson Ember สีเทา Glacier Titanium และสีน้ำเงินไฟฟ้า Electric Cobalt โหมดขับขี่มีให้เลือกหลากหลายได้แก่ Comfort Sport Eco Snow และ Custom ซึ่งแต่ละโหมดจะปรับการตอบสนองของคันเร่ง ช่วงล่างน้ำหนักพวงมาลัยและบรรยากาศภายในให้เหมาะกับการใช้งาน โหมด Custom ช่วยให้ผู้ขับสามารถตั้งค่าเองได้อย่างอิสระ รุ่นไฟฟ้ารุ่นท็อปยังมีโหมด Track ที่ปลดล็อกประสิทธิภาพสูงสุดของแบตเตอรี่ และปรับช่วงล่างให้เกาะถนนสุดๆสำหรับขับในสนาม ระบบ AI ภายในยังเรียนรู้พฤติกรรมของผู้ขับขี่ได้อีกด้วย หลังใช้งานไปสักระยะรถจะเริ่มแนะนำเส้นทางรายการเพลงอุณหภูมิและแม้แต่จุดพักระหว่างทางได้อย่างชาญฉลาด เป็นความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่คู่แข่งยังตามไม่ทัน ราคาของ REXXON ปี 2026 เริ่มต้นที่ 43,900 ดอลลาร์อเมริกาสำหรับรุ่นเครื่องยนต์เบนซินรุ่นไฮบริดอยู่ที่ 51,700 ดอลลาร์ และรุ่นไฟฟ้าราคาเริ่มต้นที่ 63,800 ดอลลาร์ ถ้าติดตั้งแพ็กเกจเพิ่มเติมเช่นชุด Performance ระบบเสียงระดับพรีเมียม และระบบขับขี่อัตโนมัติราคาสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 75,000 ดอลลาร์ ซึ่งยังถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับคู่แข่งที่ให้สเปครองลงมา REXXON ปี 2026 เหมาะกับใครเหมาะกับทุกคนที่ต้องการรถที่รวมทุกอย่างไว้ในคันเดียว ความหรูหราและสมรรถนะความฉลาดและความสบายความยั่งยืนและความสนุกในการขับขี่ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักขับในเมืองนักธุรกิจหรือสายเดินทางระยะไกล REXXON มีตัวเลือกให้คุณแน่นอน และด้วยการขยายบริการทั่วโลกการดูแลรักษาและสถานีชาร์จจะยิ่งสะดวกยิ่งขึ้น ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมรีวิวรถยนต์แบบเจาะลึก ทดสอบการขับขี่คลิปเปรียบเทียบและอัปเดตข่าวสารวงการรถยนต์จากทั่วโลกเป็นประจำทุกสัปดาห์ คอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณชอบรุ่นไหนที่สุด และมีความเห็นยังไงกับ REXXON ปี 2026 นี่คือ Drive Vision ช่องที่พาคุณไปสู่โลกแห่งนวัตกรรมบนท้องถนน ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า